ถ้า GoPro เก้าเพื่อนมันธรรมดาเกินไปนะผมเก็บช็อต action มันๆแบบนี้ไม่ได้นะผมนั้นเรามา upgrade ให้เป็น GoPro เก้าจุดหนึ่ง แบบผมกันดีไหมครับผม อ้อผม Tony KokkuSan รุย
They're waiting to infiltrate and impersonate.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมนะครับผม Tony KokkuSan นะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาอวดเพื่อนๆอีกแล้วนะผมของเล่นใหม่อีกแล้ว นะผมแล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลังโจวนะไม่ใช่นะผมมาอยู่ที่บ้านเพื่อนของผมนะผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่น surf skate กันนะครับผมอ่าของเล่นยอดฮิตนะ
Homo sapiens. Swear to God, man, a couple of my friends, we see the lights. We see them hovering. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. You think I'm crazy? I ain't making this up. Go ask Nico Fuzz. He'll tell you what's up. Aliens, aliens.
เอ้ยเข้าปาก ของเล่นใหม่ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือเจ้าตัว GoPro เก้า นะครับผมไม่ได้มาสอนเล่น surf skate นะผมวันนี้ผมไม่ได้สอนเล่น surf skate นะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะผม <laughs> โอเคครับผมไอ้ตัว GoPro เก้า ที่ผมพูดถึงเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย GoPro เก้า เนี่ยมันไม่ได้ใหม่เลยนะครับผมใช่ครับ GoPro เก้า ไม่ได้ใหม่ครับผมออกมาตั้ง สี่ห้า เดือนแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งไปจัดมานะครับผมทำไมล่ะเออ คือจริงๆจะบอกว่าจริงๆตอนเจ้าตัว GoPro เก้า มาใหม่ๆครับผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ต่างนะไม่ได้ต่างจาก GoPro เจ็ด GoPro แปด สักเท่าไหร่ทำให้ผมไม่ค่อยสนใจครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างครับผมมันมีของอีกชิ้นหนึ่งที่มา upgrade GoPro เก้า ของผมเนี่ยให้กลายเป็น GoPro เก้าจุดหนึ่ง ก็ได้เลยเรียกอย่างนั้นเลยนะผมเรียกมันว่า GoPro เก้าจุดหนึ่ง เลยดีกว่าเพราะว่าเฮ้ยมัน upgrade นะครับผมมันไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะผมมันเจ๋งกว่า GoPro เก้า มันเจ๋งกว่า GoPro เจ็ด GoPro แปด อะไรพวกนี้เยอะมากเลยก็คือเจ้าตัว Max Lens Mod นะครับผม Max Lens Mod คืออะไร Max Lens Mod เนี่ยครับผมก็คือตัวอุปกรณ์เสริมนะครับผมที่จะมาติดหน้าเลนส์หน้ากล้อง GoPro ของเพื่อนๆนะครับผมเพื่อทำให้ ตัว GoPro เก้า ของเพื่อนๆเนี่ยมันขยายหน้ากว้างขึ้นนะครับผมไอ้ตัวนี้ติดได้เฉพาะ GoPro เก้า นะครับผมคือองศารับภาพหรือว่าเปลี่ยนเลนส์ของ GoPro ของเพื่อนๆเนี่ยให้เป็นมุมกว้างกว่าเดิมนะครับผมหรือว่าถ่ายเป็น Super View ได้ตลอดเวลานั่นเองหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย GoPro เก้า เนี่ยมันถ่าย Super View ได้อยู่แล้วใช่ครับผมแต่การติด Max Lens Mod เข้าไปนะผมอ้อต้องอธิบายตรงนี้ก่อน ไอ้ Super View เนี่ยมันถ่ายได้ใช่ครับผมแต่ว่ามันจะมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆเลยในตัว GoPro เก้า ก็คือตัว horizon leveling นะครับผมหรือการแก้ระดับน้ำการระดับปรับภาพเอียงด้านหลังของเพื่อนๆนะผมคือ ภาพเส้นด้านหลังเนี่ยครับผมมันจะไม่เอียงภาพเพื่อนๆจะไม่ล้มนะครับผมเส้นขอบฟ้านะอ่าเส้นขอบฟ้าของเพื่อนเนี่ยจะไม่เอียงจะไม่ล้มก็คือตัว horizon leveling เนี่ยจะช่วยปรับระดับให้อัตโนมัตินะครับผมเพื่อให้กล้องให้เพื่อให้ภาพของเพื่อนๆที่เวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยมันฉากหลังเนี่ยเป็นระนาบเส้นตรงตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าเออถ้าเกิด GoPro เก้า เนี่ยมันใช้ได้นะผมแต่ถ้าเกิดเวลาใช้ตัว horizon leveling แล้วเนี่ยภาพของเพื่อนๆเนี่ยจะถูก crop แล้วก็ถูกบีบให้แคบลงมานะผมภาพจะไม่ได้ภาพมุมกว้างแบบนี้นะครับผมก็เลยนั่นคือสาเหตุที่ว่า เอาเจ้าตัว Max Lens Mod มาติดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ภาพของเพื่อนๆเนี่ยครับผมเป็นภาพมุมกว้างนะครับผมก็จะได้แบบวายๆกว้างๆแบบนี้เลย โดยที่ภาพไม่เอียงไม่ล้มนะครับผมโดยการเปิด horizon leveling แล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะหมุน GoPro แบบนี้แบบนี้หมุนยังไงก็ได้นะครับผมหมุนแบบหมุนติ้วสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะครับผมคือภาพไม่ล้มไม่เอียงแน่นอนแล้วก็ มันจะช่วยให้เพื่อนๆเก็บภาพได้ตลอดครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยกับการเอาไปทำกิจกรรมแบบ X R Action หรือว่า Extreme หรือว่าพูดง่ายๆคือเวลาเพื่อนๆออกไปทำกิจกรรมเนี่ยบางครั้งมันคุมกล้องคุมภาพยากมากก็คือ การถ่ายทำการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยครับผมผ่าฉากหลังหรือระนาบขอบฟ้าเส้นขอบฟ้าเนี่ยควรจะเป็นเส้นตรงนะครับผมเวลาเราถ่ายวิดีโอนะถ่ายฟุตวิดีโอแต่ว่าแน่นอนเวลาทำกิจกรรม action หรือกิจกรรม extreme นี่หลายๆครั้งนะครับผมกล้องมักจะเอียงแบบนี้แบบนี้นะผมคือภาพมันมักจะเอียงเพราะว่าอะไรแน่นอนเราระหว่างทำกิจกรรมเนี่ยเราไม่สามารถ control หรือควบคุมกล้องได้ดีนักนะครับผมเพราะว่าแน่นอนแค่ทำกิจกรรมแม่งก็ยากแล้วอย่างเนี่ย ถ้าสมมุติผมไถ surfboard หรือว่าเล่นกีฬากิจกรรมอะไรต่างๆไปพายเรือว่ายน้ำทะเลปีนเขาอะไรพวกนี้คือ การควบคุมอุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอา Max Lens Mod มาติดใน GoPro เก้า แล้วเปิดเจ้าตัวฟังก์ชัน อ่า horizon leveling แล้วเนี่ยก็คือมันจะแก้ปัญหาพวกนี้ไปหมดเลยไม่ว่าเพื่อนๆจะถือกล้องยังไงครับผมมันก็ถ่ายได้ตลอดนะไม่ว่าจะถือเองหรือว่า เพื่อนๆจะให้คนที่ไปด้วยเพื่อนร่วมทริปคนที่เจอระหว่างทางหรือว่าใช้ใครถ่ายก็ได้นะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆถ่ายๆอยู่เนี่ยแล้วมีช็อตนึงเพื่อนๆอยากจะได้แบบเต็มตัวหรืออยากจะได้แบบ ช็อตแบบเท่ๆเลยนะครับผมพอดีน้องแมวเดินผ่านนะครับผม <laughs> ก็เลยเสียสมาธินิดนึงหันไปดูน้องแมวน้องแมวน่ารักนะครับผม ก็เลยนั่นแหละครับผมก็คือไม่ว่าการถ่ายของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนๆกำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ยมันสามารถถ่ายได้อย่างสบายมากนะผมเรื่องกันสั่นเนี่ยหายห่วงเลยแล้วก็ภาพไม่ล้มไม่เอียงใช้ใครถ่ายก็ได้ใช้เพื่อนใช้แฟนใช้คนแถวนั้นใช้คนเดินผ่านหรือว่าเด็กวิ่งผ่านก็น้องๆถือให้หน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับผมเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆนะในการที่กล้องเนี่ยมันปรับ ระดับน้ำให้เองนะครับผมปรับเส้นขอบฟ้าให้เราเองโดยที่มันไม่เอียงนะครับผมเรียกว่าเฮ้ย แม่งโคตรเทพเลยนะฟังก์ชันนี้คือผมชอบมากๆเลยโอเคครับผมหลังจากที่โม้ไปเยอะแล้วฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคร่าวๆไปเยอะเนี่ยพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพนะผมเดี๋ยวเราไปให้โปรเราใช้ให้ดูดีกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะถ่ายเองนะผมอยากจะเล่นเองนะผมแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะผมเจ้า surf skate เนี่ยลองเล่นครั้งแรกแล้วก็เล่นไปนิดหน่อยเรียบร้อยครับได้มาหนึ่งแผลแตกแล้วครับผมคว่ำขมำไปสามทีเป็นที่เรียบร้อยครับผมเจ็บตัวหลังฟาดพื้นเป็นที่เรียบร้อยก็เลยยอมแพ้ผมให้โปรเขามาเล่นให้ดูดีกว่านะ <laughs> ปึ๊บก็ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูโปรเราลองใช้ GoPro นะครับผมในการถือถ่ายดูครับไม่แน่ใจว่าโปรเรานี่เคยถือถ่ายมาก่อนไหมครับผม
ไม่เคยเลยวะ
ไม่เคยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าออกมาเป็นยังไงผมครั้งแรกนะครับผมในการถือ
ต้องลอง
Alien disguised as a Homo sapien.
ไถสเก็ต
Yo, check this. Me and the crew have been observing the phenomena. Late night skies, they've been looking like the Audubon flight paths with flabbergast trajectories. U F Os racing through, observing you, observing me. Yo, what's it gonna be? Alien insurgency? I ain't the type to play sit back, wait and see. Extraterrestrial home invasion is a Reoccurring common conversation. So many stories from so many locations, sharing a common theme of probing observation. Translucent skinny, big-eyed crew coming through, spending time in your bedroom with you. Conducting explorations, late-night operations, examinations with no lubrication. This is deep obfuscation. It's a serious deleterious situation, 'cause aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens.
เอ๊ะยังโหดยังโหดโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้โปรเราดูฟุตสักนิดนึงดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะผม
Homo sapiens. Swear to God, man, a couple of my friends, we see the lights, we see them hovering. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. You think I'm crazy? I ain't making this up. Uh-uh. Go ask Nico Fuzz, he'll tell you what's up. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. At this very minute, you could be dealing with an alien disguised as a Homo sapien. Nico Fuzz was making beats down on East Street. Took a smoke break and proceeded to freak. Circular obelisks maneuvered in the sky. The thrust and trajectory left gravity behind. Astrophysicists and pilots are mystified. The powers that be continue to
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงฝึกเล่น surf skate ครั้งแรกของผมนะผมจะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวเราก็มาดูกันจริงๆจะบอกว่าร่วงไปหลายดอกแล้วครับผมหวังว่าจะไม่ร่วงอีกนะคือแค่เซิร์ฟตัวเปล่าเนี่ยก็ลำบากแล้วผมจะมาทะลึ่งถือกล้องถ่ายไปด้วยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงครับผมก็มาลุ้นๆเอานะดีความไปอีกหนึ่งดอกนะครับผมเอาเออจะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้
Aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. At this very moment, you could be facing them, you might not even know it until the conversation ends. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. Swear to God, man, a couple of my friends, we see the lights, we see them hovering.
เอ้ยเขาปาก
You think I'm crazy? I ain't making this up. Uh-uh. Go ask Nico Fuzz, he'll tell you what's up. Always stay alert. Lurking everywhere on Earth. Intrepid interstellar space beings. Everywhere, eyes all seeing.
เอ้ยเชี่ย
Notice what I'm saying again.
กำแพง
Shoo! Here come the aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. At this very moment, you could be facing them, you might not even know it until the conversation ends.
Tony KokkuSan surf skate อี พี หนึ่งลุย
Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo Swear to God, man, a couple of my friends, we see the lights, we see them hovering. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. You think I'm crazy? I ain't making this up. Uh-uh.
การทำงานของเจ้า Max Lens Mod เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างคล้ายๆ หรือใกล้เคียงกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมแต่ตัวเนี้ยอาจจะเรียกมันว่ากล้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ครับผมเพราะว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมันมี สองภาพนะมันมีกล้อง สอง ตัวสิมันมีอ่ามันมีเลนส์สองอันมันคือมันถ่ายได้ทั้งหน้าทั้งหลัง ก็คือมันเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยมาประกบกันทำให้กลายเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมแต่ว่า เจ้า GoPro เก้าจุดหนึ่ง ของผมเนี่ยหรือเจ้า Max Lens Mod บวก GoPro เก้า เนี่ยมันจะแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็คือด้านหน้าด้านเดียว คือการเก็บภาพของมันเนี่ยจะเป็นด้านหน้าด้านเดียวนะครับผม นั่นเลยมันเลยทำให้มันแก้ปัญหาเรื่องของภาพเอียงภาพล้มภาพสั่นคือเขาเก็บภาพไปเป็นแบบสี่เหลี่ยมเต็มกรอบอย่างนี้นะครับผมแล้วไม่ว่าเพื่อนๆจะหมุนกล้องยังไงเนี่ย เอ ไอ มันก็จะคำนวณให้เสร็จก็คือมันจะยึดเส้นขอบฟ้าหรือว่าระนาบเส้นตรงด้านหลัง หรือว่ายึดตัวเราเป็นหลักนะครับผมเพื่อไม่ให้ภาพมันเอียงหรือว่าล้มนะครับผมเมื่อไม่ให้ฉากหลังเอียงหรือว่าล้มนะเพราะว่าการถ่ายคอนเทนต์เนี่ยมันสำคัญนะ เพราะว่าถ้าภาพเอียงหรือฉากหลังเอียงเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆดูแล้วเวียนหัวดูแล้วมึนๆหรือว่า มันรู้สึกมันไม่ถูกอะเออภาพมันเอียงมันจะล้มอะไรแบบนี้นะครับผมเขาก็เลยปรับให้นะเรียกว่าเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆเลย แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะในการที่ใช้ ภาพมุมกว้างแบบนี้ก็โอเคหนึ่งเลย resolution มันลดลงนะครับผมอย่างเจ้า อ่า GoPro เก้า เนี่ยมันถ่ายได้ที่ ห้า เค ใช่ไหมครับผมแต่ว่า max resolution จริงๆ ที่มันเป็น resolution ที่ดีที่สุดของมันจริงๆเนี่ยคือที่ โฟร์ เค ไม่ใช่ ห้า เค เนาะคือ ห้า เค เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันหรือ option อะไรหลายๆอย่างหายไป แต่พอใส่เจ้า Max Lens Mod เนี่ยครับผมมันน้อยลงกว่าเดิมอีกนะมันเหลือแค่ สองจุดเจ็ด เค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียกมันว่า GoPro เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยเพราะว่า option ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่ GoPro เก้า เคยทำได้มันหายไปนะครับผมคือผมมองว่ามันไม่ใช่ GoPro เก้า แล้วอะมันเปลี่ยนเป็น GoPro เก้าจุดหนึ่ง เลย มันคืออีกตัวหนึ่งเลยครับผมมันการทำงานมันต่างไปเลยนะมันจะเหมือนกล้องมันจะทำงานคล้ายๆกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่ามันมีแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาซะมากกว่า ผมเลยเรียกมันว่า GoPro เก้าจุดหนึ่ง สิ่งที่หายไปก็คือไม่ว่าจะเป็นพวก Time Warp ถ่าย สี่ เค ไม่ได้นะผมถ่ายได้แค่ สองจุดเจ็ด เค แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ น่าจะประมาณนี้นะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอะไรอีกบ้างแต่ว่ามันหายไปเยอะพอสมควรนะครับผม นั่นแหละครับผมคือข้อเสียนะข้อด้อยของมันแล้ว แน่นอนพอขาดฟังก์ชันพวกนั้นไปปุ๊บมันก็กลายเป็นกล้องอีกแบบนึงเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือแน่นอนครับผม ภาพไม่เอียงภาพไม่ล้มนะครับผมนั่นคือความเจ๋งของมัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการใช้เจ้าตัว Max Lens Mod หรือว่า GoPro เก้าจุดหนึ่ง ของผมนะครับสรุปเลยก็คือผมมองว่าเฮ้ย GoPro เก้า เนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะที่สำหรับสาย vlog สายทำกิจกรรม หรือว่าแบบ everyday vlogging อะไรพวกนี้เอาไปใช้กันนะผมผมว่ามันเป็นกล้องยอดฮิตนะ เพราะว่าผมเห็นว่า อืมคนใช้เยอะมากแล้วมันก็ขายดิบขายดีมากๆ แล้วก็มีเพื่อนๆผมเองหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามานะว่าเฮ้ย ใช้ GoPro เก้า หรือเปล่าใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำหรือว่ามีเทคนิคมีอะไรสอนไหมในการใช้ GoPro เก้า นะครับผมวันนี้ผมจัดให้เลยนะ upgrade ให้มันเป็น GoPro เก้าจุดหนึ่ง เจ๋งกว่าเดิมแน่นอนเรียกว่า เวลาเพื่อนๆเอาไปทำกิจกรรมนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรม อ่า extreme หรือว่า everyday เนี่ยแล้วถือกล้องได้อย่างอิสระนะครับผมไม่ต้องมานั่งพะวงว่าแบบเฮ้ยภาพจะเอียงไหมล้มไหมเดินถือถ่ายได้อย่างสบายใจคือแค่หันหน้ากล้องให้มันตรงกับตัวเราเนี่ยแค่นี้พอเลยครับผมได้ภาพแน่นอน เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเออโคตรเจ๋งเจ๋งมากๆเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรม extreme อย่างผมนะเพราะว่าโอเคอย่างผมเนี่ยก็จะมีกล้อง mirrorless นะครับผมไว้ถ่ายคอนเทนต์ไว้ถ่ายอะไรอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งมาเดินถือถ่ายหรือเดินถือทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับผมมันไม่ง่ายเลยนะในการที่เราจะคุมกล้องหรือคุมเจ้าตัว อ่าคุมเขาเรียกอะไรคุม composition คุม เรื่องราวต่างๆในภาพเนี่ยครับผมแค่บางทีแค่พูดคอนเทนต์คิดคอนเทนต์อะไรพวกนี้ก็ ยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วยังต้องมานั่งคุมห่วงเรื่องมุมกล้องมุมภาพอีกแต่ว่า GoPro เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยหายห่วงแล้วครับผมคือแค่ถือไว้อะถือกล้องให้ตรงตัวเราเนี่ยมันเก็บภาพเก็บ action ของเราได้แน่นอน เรียกว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรม extreme นะครับผมอืมแต่จริงๆ พูดถึง GoPro หรือกล้อง Action Camera อะไรพวกนี้จริงๆ ผมควรจะเอาไปทำคอนเทนต์ที่ทะเลนะวันนี้ก็แต่งตัวเหมือนไปทะเลนะจริงๆ ผมจะบอกว่าผมเอามันไปทะเลมาแล้วครับผมเอาไปลงน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
Yeah. This is the rapper Raison. I got my eyes in the sky. Me and the crew, we see them. They're watching. They're waiting to infiltrate and impersonate. And here they come, here they come.
ถ้า GoPro เก้าของเพื่อนๆนะครับผมมันธรรมดาเกินไปรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจาก GoPro เจ็ด GoPro แปดเท่าไหร่นะครับผมนั้นมาลอง upgrade ให้เป็น GoPro เก้าจุดหนึ่ง แบบผมกันดูไหมครับผม อ๋อ Tony KokkuSan
You could be facing them, you might not even know it until the conversation ends. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. Swear to God, man, a couple of my friends, we see the light.
อย่างที่เห็นแล้วผมลืมเปิดนะครับผมจริงๆไม่ใช่ลืมเปิดหรอกมือไปโดนแล้วมันปิดไปตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว ฟังก์ชัน horizon leveling นะผมนี่คือเป็นหนึ่งในข้อเสียของมันนะของเจ้าตัว GoPro เลยก็คือตัวมันเล็กใช่ไหมครับเราด้วยความที่หน้าจอเป็นทัชสกรีนเนี่ยบางครั้งเราเผลอไปกดไปโดนอะไรพวกนี้แล้วไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันไม่ได้เปิดฟังก์ชันผมก็ถือถ่ายใช้แล้วก็พูดรีวิวเกี่ยวกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พอกลับมาดูไฟล์ปุ๊บอ้าวแม่งใช้ไม่ได้น้ำตาจะไหลนะครับผมไม่เป็นไรมาถ่ายใหม่มาลุยใหม่มาเตะกีฬายอดฮิตอย่างมาลุยกีฬายอดฮิตอย่างเจ้า surf skate กันนะผมชอบเรียกว่าเตะบอร์ดติดนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมแล้วส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมี คอนมีข้อสงสัยมีอะไรอยากจะพูดคุยกับผมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมหรือว่าทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยว พูดคุยกันได้นะอะไรที่เป็นคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ส่วนอะไรที่เป็นไอเดียอยากจะแชร์อยากจะมาพูดคุยกันผมก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนนะครับผมส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
You might not even know it until the conversation ends. Aliens, aliens, aliens have infiltrated Homo sapiens. Swear to God.